ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ เออ
私は。
赤ん坊、オタゲ打ってるぞ。乳児とは思えない気合だ。
うちの子、キャ
เย่ก็ช่วงอัดคลิปดึกอีกแล้วนะ เออ ซึ่งความเป็นจริงอ่ะคลิปนี้มันต้องเป็นคิวของเจ้าเนซึโกะอีโวใช่ไหม แต่ไหนๆก็ไหนๆละเกมมันอัพลูฟี่เข้ามาก็ขอรัดคิวมันหน่อยละกันนะ เออ ซึ่งนั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเจ้าตัวละครลูฟี่ Miracle ใหม่ที่มันอัปเดตกันมาในวันนี้กันเนาะ เออ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปทำการ craft พี่แกมาก่อน เรายังไม่ได้ทำการ craft พี่แกมาเนาะ ไหนเลย ปั๊บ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 นี่ลัฟฟี่ Emperor นะ เออ ซึ่งกูก็ไม่รู้นะว่ามันคือตัวละครภาคไหนนะ น่าจะเป็นวาโนะใช่ไหมเออ ที่กูโพสต์อ่าเขาเรียกว่าเป็นหน้า spoil ในชุมชนนะ อันนั้นคือกูก็ไม่รู้นะว่ามันคือร่างอะไรนะ เออ ก็อย่างที่บอกไปนะว่ากูไม่เคยดูนะ เออ ซึ่งเจ้าลูฟี่เนาะก็ใช้ของประมาณนี้นะ บอกไว้ก่อนเลยทุกอย่างหาง่ายหมด ยกเว้น Grand Token ไอชื่อ Grand Token อ่ะ แม่งเป็นของที่หาโคตรยากนะ เป็นหนึ่งในไอเทมที่แม่งโคตรใช้ดวงเลยนะ เออ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาทำการ craft กันแล้วกัน ติง ไอ้น้อง นี่แอนิเมชันการ craft Miracle สุดเท่ นี่ตุ้มกดปุ่มไป I am going to be เดี๋ยวกูจะกลายเป็นราชาโจรสลัดไอ้น้อง นี่เป็นไง ลูฟี่ Emperor ไอ้น้อง โอเค นี่ประมาณนี้กรอบสีชมพูเนาะ มาเราก็ได้มาละสำหรับเจ้าลูฟี่นะ ไหนขอดูหน่อยซิ ไม่ลูฟี่ Emperor โอ้โห ไม่มี Blessing เหงาเลยลูฟี่ไม่มี Blessing นะ ซึ่งตอนนี้เราใช้เป็น Blessing ของเจ้าโจเซฟอยู่นะ แล้วทำไมมันยืนอย่างเงี้ยทำไมลูฟี่มันยืนกลางขาอย่างเงี้ย <laughs> เออ นั่นแหละนะ ซึ่งก็อย่างที่เห็นเนาะ ได้สดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ เนาะ ก็เดี๋ยวกันทำการอัพเวลให้ตันก่อนละกันเนาะ เออ น่าจะสามสิบใช่ไหม ชึบ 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 โอเค ตันแล้ว ซึ่ง stat ที่เรามี อ่า ก็เดี๋ยวเราเกริ่นใหม่ละกันเนาะ เออ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเจ้าลูฟี่กันเนาะ ซึ่งลูฟี่เนี่ย หรือว่าในเกมชื่อว่าลัฟฟี่เนาะ Emperor เนี่ย ก็เป็นตัวละครที่มาจากเรื่อง One Piece นั่นเองนะ ซึ่งกูไม่เคยดูนะ เออ แล้วก็เหมือนตอนนี้ก็จะเป็นกระแสเกียร์ห้าใช่ไหมแบบว่าเกมไหนก็เกือบทุกเกมใน Roblox จะเป็นเกียร์ห้าเนาะ แต่ว่าเกมนี้ยังไม่แน่ใจนะว่าเอาเข้ามาหรือยัง กูก็ไม่รู้นะว่าไอ้ร่างเนี้ยมันใช่เกียร์ห้าหรือเปล่านะ เออ เพราะว่ากูไม่เคยดูนะ เออ แล้วก็ stat ที่เรามีเนาะก็จะเป็นเลเวลสามสิบเนาะ ส่วนค่า modify เดี๋ยวค่อยไป เปลี่ยนหลังไม่เอาเนาะก็ใช้ค่าร้อยตองตองร้อยไปก่อนละกันนะเออแล้วก็พี่แกมี Category Leader เป็นบวก damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็บวกระยะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ใช้อ่าเขาเรียกว่าลบ เอส พี เอ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งพี่แกมี passive ติดตัวเป็น Raise เอ ที เค เนาะก็จะทำการบวก damage ทุกๆการโจมตีนั่นเองนะสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะแล้วก็พี่แกเป็นตัวระดับ Miracle เนาะหรือว่าตัว เอ็ม อาร์ ใหม่ล่าสุดที่อัพมานั่นเองเนาะซึ่งการได้ก็อย่างที่ทำไปเมื่อกี้นั่นแหละนะเออก็โอเคเราเกริ่นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้าลูฟี่นะเดี๋ยวเราไปดูในเกมไปแล้วกันเนาะว่าพี่แกจะเป็นยังไงกันบ้างนะเออแต่ติดใจท่ายืนพี่แกนี่แหละยืนแม่งเชี่ยมากเลยนะเออ ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะว่าสำหรับเจ้าลูฟี่เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะก็เดี๋ยวเราไปดูโมเดลของพี่แกแล้วกันเนาะเออก็สำหรับโมเดลพี่แกก็เป็นประมาณนี้เนาะก็ในเกมก็ยังยืนขากลางเหมือนเดิมนะซึ่งกูก็ไม่รู้นะว่าทำไมพี่แกยืนขากลางนะเออ <laughs> พอพี่แกยืนแบบนี้แม่งดูโคตรกระจอกเลยนะสำหรับท่ายืนอะ <laughs> แต่โมเดลถือถือว่าดีนะโมเดลหมวกอย่างเงี้ยหมวกแบบโอ้โห texture โคตรสมจริงเลยนะหมวกฟางเนาะแล้วก็ชุดที่พี่แกใส่เนี่ยมันก็เป็นชุดแบบสามมิตินะเออถึงแม้ว่าข้างในมันจะมีเป็นชุดสองมิติอยู่ข้างในเนาะแต่ว่าพี่แกก็ทำเป็นแบบ ทรี ดี ออกมาด้วยนะเออแล้วก็มีออร่าเป็นเหมือนอะไรไม่รู้สีแดงๆเนาะฮาคิปะเออไม่รู้อ่ะกูก็ไม่เคยดูนะแล้วก็หน้าตาพี่แกค่อนข้างเท่นะ ถึงมันจะดูหน้าตาแบบกิ๊กก๊อกไปหน่อยนะเออส่วนเรื่อง โดยรวมแม่งก็ถือว่าเท่นะ ผมก็ทำมาโกอยู่นะอันนี้น่าจะเป็นภาควาโนะใช่ไหมเออกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออซึ่งประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องโมเดลนะแต่เสียดายเอ้ยแต่รองเท้าก็เป็นสามมิตินี่ว่าเออเห็นปะมันมีแบบ curve ตรงเนี้ยออกมานิดนึงน่ะเออเออเจ๋ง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 เออถือว่าทำออกมาได้ดีนะสำหรับเรื่องโมเดลเนาะก็แหละประมาณนี้ละกันนะสำหรับโมเดลนะเออก็โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันละกันเนาะว่าสำหรับเจ้าเอฟเฟกต์ของลูฟี่เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะซึ่งค่าวางขั้นต้นของพี่แกก็อยู่ที่ สองพัน เนาะก็เดี๋ยววางกันเลย ปึ๊บโอเค ก็สำหรับ damage ต้นของพี่แกเนาะก็อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบหก เนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่ ห้าสิบสอง นะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ ห้าจุดห้า วินั่นเองนะแล้วก็พอวางขั้นแรกเนาะตีเป็น circle กลางๆนะไม่เล็กไม่ใหญ่เท่าไหร่นะความคิดส่วนตัวนะเออแล้วก็พี่แกจะตีเป็นเรียกอ่าเขาเรียกว่าพี่แกจะตีพื้นอย่างเดียวเนาะแล้วก็มี passive ติดตัวเป็น stun นะซึ่งวางขั้นแรกยังไม่ใช่ Raise เอ ที เค นั่นเองนะซึ่ง stun เนี่ย มีบอกไหมโอเค stun ไม่มีบอกนะเออไหนเรามาดูท่าของพี่กันหน่อยสิ เหมือนจะไม่ได้ใช้หมัดยางยืดปะ ทำอะไรอะ่ะ อะไรไม่รู้แดงๆตรงจมูกนะ เออ เหมือนมีเป็นแสงๆออกจากจมูกนะ จมูกหรือตามันนี่แหละ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูดิ ใช้ฮาคิเหรอ ไม่รู้ว่าไม่เคยดูอ่ะ เป็นอะไรไม่รู้นะ เหมือนพุ่งลงมาจากท้องฟ้า เออ เป็นเส้นๆนะ ฮาคิแหละ น่าจะเป็นฮาคิราชันมั้ง เออ นั่นแหละ แล้วทำให้มอน stun นะ เออ ประมาณนี้ เดี๋ยวอัพต่อเลยละกันเนาะ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Flame Punch นะ ก็ตีเป็นลาย เอ โอ อี นะ ก็จะเพิ่ม damage เป็น เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง เนาะ แล้วก็เพิ่มระยะไปอีกสองนะ แล้วก็เพิ่ม เอส พี เอ ไปอีก หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะ ก็จะตีเป็นประมาณ หกจุดหก วินะ เออ แล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะ ก็เดี๋ยวอัพไปแล้วกัน ปึ๊บ โอเค พอขั้นนี้เนาะ ตีเป็นลายใช่ไหม ก็จะมี passive ใหม่เนาะ เป็น Flame นั่นเองนะ ทำ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าครั้ง ต่ออัน อ่า เขาเรียกว่าทำ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าครั้งทุกห้าวิ เออ ประมาณนั้น ไหนดูท่าสิ อืม พอยืนขากลางแล้วแม่งไม่เท่เลยนะ ก็เป็นการชาร์จหมัดเนาะ หมัดดำๆอ่ะ เออ เคลือบฮาคิป่ะ เปียง เท่นะ เท่นะ ขอลองดูแบบมุม มุมอื่นไหม เผื่อแบบมัน มันติดอยู่ในหินไง อ่ะ ไหนดูสิ ปึ๊บ อ๋อ ก็ไม่มีอะไรนะ นึกว่าหมัดมันจะบวมไง แบบเกียร์สี่อะไรเงี้ย ไม่ ไม่มีเนาะ ไม่มี อีกทีสิ ปึ๊บ ง้างหมัดแล้วก็ต่อย เปียง แล้วก็มอนก็จะติดไฟเนาะ ปึ๊บ อืม แอนิเมชันถือว่า ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ ค่อนข้าง smooth เลยนะ ปึ๊บ ตั้ง นี่ เออ เจ๋งเจ๋งอยู่ ถ้าสมมุติว่าหน้าตาเปลี่ยนด้วยนี่คือแบบเท่เลยนะ ตั้ง เออ เป็นไปประมาณนี้นะ สำหรับการชาร์จหมัดเนาะ เออ แล้วแม่ง <laughs> วิบักเป็น หกจุดหกศูนย์ห้า นะ เออ ก็ประมาณนี้สำหรับท่านี้เนาะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Hypersonic Barrage Line นะ เออ ก็จะเพิ่ม damage เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ เนาะ แล้วก็เพิ่มระยะไปอีกสี่นะ ไม่ได้เพิ่ม เอส พี เอ นะ แล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะ ก็เดี๋ยวอัพไปแล้วกันนะ ปึ๊บ ก็น่าจะเป็นการต่อยรัวๆปะ อ่า ก็เป็นการต่อยรัวๆเนาะ เหมือนเคลือบหมัด หมัดไฟอ่ะ ก็คือไอ้หมัดไฟท่าเมื่อกี้นะ แล้วก็ต่อยรัวๆนั่นเองนะ อ๋อ แล้วก็เหมือนขั้นนี้จะเปลี่ยน passive ติดตัวเป็น Raise เอ ที เค แล้วนะ เออ ก็คือเพิ่ม damage ทุกการโจมตีนั่นเองนะ อืม ปึ๊บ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  ก็ถือว่าท่าทำออกมาได้ดีนะ particle ก็ค่อนข้างสวยเลยนะตึ้ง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 เออเอาเรื่องอยู่ พอต่อยเสร็จก็มีเป็นแบบเอฟเฟกต์ไฟตรงแขนนะเอออันนี้เจ๋งว่ะ นี่ไฟลุกด้วยนะเออเออเออท่านี้สวยดีนะ คือ particle มันสวยนะแต่ว่าอาจเรื่องแอนิเมชันอาจจะยังไม่เท่าไหร่นะเออ ก็เดี๋ยวเราต่อกันเลยละกันเนาะสำหรับท่าต่อไปนะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคขั้นต่อไปนะชื่อท่าว่า Great Giant Punch เป็น Circle นะเออก็จะบวก damage เป็น สองหมื่นเก้าพันสิบหก หน่วยเนาะแล้วก็เพิ่มระยะไปอีกสี่นะแล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ้าวก็โอเคนะเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่แล้วกันเนาะหลังจากที่เมื่อกี้มอนเข้าบ้านระเบิดไปแล้วนะแต่ว่างวดนี้ขอมาดูในด่านทดลองตัวแล้วกันนะเพราะว่าขี้เกียจไปฟาร์มตังใหม่นั่นเองนะก็โอเคเดี๋ยวพูดใหม่เลยแล้วกันเนาะก็สำหรับท่าต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Great Giant Punch นะตีเป็น Circle นั่นเองนะก็จะบวก damage เป็น สองหมื่นเก้าพันสิบหก หน่วยเนาะแล้วก็เพิ่มระยะไปอีกสี่นั่นเองนะใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนาะก็เดี๋ยวอัพกันแล้วกันนะ ปุ๊บโอเคก็ตีเป็นแบบ Circle ที่เขาว่าเลยนะเออค่อนข้างใหญ่เนาะแล้วก็สำหรับขั้นนี้พี่แกตีแอร์แล้วนะแล้วก็ยัง มี passive เป็น Red เอ ที เค เหมือนเดิมเนาะก็เดี๋ยวเราลองเสกมอนมาแล้วกัน ปึ๊บ noob ไอ้ noob ไหนดูท่าสิ Great Punch อะไรก็ไม่รู้ ปึ๊บ โอ้ โหท่าสวยอยู่ ไหนดิ ปึ๊บ ก้มแล้วก็ ตั้มเฮ้ยท่านี้ดีท่านี้ดี ก็เป็นเหมือนการงัดหมัดเนาะออกมาจากใต้ดินนะแล้วก็ตั้ม เอ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่ ทีดิ ฟึบ ปึ๊บตั้มวิท่าแม่ง smooth มากเลยอะท่าเนี้ย ไหนลองดูมุมไกลๆมั่งดิ ชึบชึบ ตั้ม ทีดิ ปึ๊บ ตั้มเออสวยสวยสวยอยู่อีกทีดิ ปึ๊บ ชึบ ตั้มเออประมาณนี้ก็เดี๋ยวดูท่าต่อไปแล้วกันเนาะ ปึ๊บ โอเคนะขั้นต่อไปชื่อท่าว่า Red Rock แบบ เอ โอ อี นั่นเองนะเออก็จะบวก damage เป็น สี่แสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หน่วยโอ้โหเพิ่มเยอะจังวะแล้วก็เพิ่มระยะไปอีกสองนะแล้วก็เพิ่ม เอส พี เอ ไปอีก สามจุดสาม นะก็คือจะเพิ่มเป็น เก้าจุดเก้า วินั่นเองนะสำหรับการโจมตีหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็ใช้ค่าอัพที่ประมาณแสนห้านะพี่นะเออก็เดี๋ยวอัพไปแล้วกัน ปึ๊บ ก็จะตีเป็นแบบ Full เอ โอ อี นั่นเองนะเดี๋ยวลองเสกมอนมาใหม่นะ ปึ๊บ Red Rock ไอตัวนู้นแม่งจะไปยันบ้านแล้วเออ ฮะ คืออะไรอ่ะ ปุ๊บ เสกเป็นหมัดใหญ่ๆมาแล้วก็ อ๋อ อ๋อ ไม่งั้นแหละไม่รู้หรอก ก็คือพี่แกจะกระโดดขึ้นไปชาร์จหมัด หมัดยางยืดใช่ไหม แล้วก็ตุ้ม ต่อยใส่มอนนะ เออ ทีดิพี่ ปุ๊บ ชาร์จหมัดแล้วก็ ตุ้ม เออ ประมาณนี้ จริงๆ ถ้าแบบนี้มันควรเป็น circle ป่ะวะ มันก็ไม่ควรเป็นแบบ Full เอ โอ อี ป่ะ ไม่รู้อ่ะ อ๋อ มันอาจจะเป็นแบบว่ากระโดดขึ้นไปแล้วใช้หมัดต่อยลงที่ที่มันยืนอยู่ก็เป็นได้นะ เดี๋ยวลองลองเสกมาอีกตัวนึงดิ เลือดมันห้าร้อยอ่ะ เข้าฐานไม่เป็นไรหรอก เออ ชึบ กระโดด ชาร์จหมัดแล้วก็ มันเนี่ยมันก็ต่อยไปข้างหน้านะ เออ ถ้ามันต่อยแบบนี้ทำไมมันไม่เป็นแบบว่า Circle เอ โอ อี วะ อีกทีดิ ปุ๊บ กระโดดแล้วก็ ตั้ม ประมาณนั้น โห แล้วบวก damage อย่างเยอะเลย บวก damage เท่าไหร่อ่ะ กระโดด ชึบ ประมาณหมื่นสองเนาะ เออ ประมาณนี้นะท่านี้ มันดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะ อย่างที่พูดไป ปุ๊บ ตึง เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันดูไม่ make sense นะ ถ้าไม่งั้นนะก็ควรไปแบบท่าเหมือนคาตาคุริในออสตานะ เออ แต่อันเนี้ยมันเป็นหมัดอย่างเงี้ยมันก็ควรเป็นแบบ circle ป่ะวะ ไม่รู้ว่ะ แต่อย่างว่านะ พอเล่นจริงๆก็ไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์เล่นอยู่แล้วเนาะ เออ ก็แล้วแต่ความคิดคนเลยนะ ส่วนตัวกูคิดว่าอย่างนั้นนะ มันดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะ เออ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปเรื่อง damage กันดีกว่าเนาะ ก่อนที่จะบ่นไปเยอะกว่านี้นะ ก็ damage อัพตันของเจ้าลูฟี่ อันนี้แหละ เออ อยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบ หน่วย จำไว้นะว่ามัน damage ไม่ตายตัวเนาะ เพราะว่าพี่แกมี Raise เอ ที เค หรือว่าบวก damage ทุกการโจมตีนั่นเองนะ เออ แล้วก็ระยะอยู่ที่ เก้าสิบ เนาะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ เก้าจุดเก้า วินะ หรือว่าตีกลมๆเป็น สิบ วินั่นเองนะ พออัพตันเนาะ พี่แกจะตีแอร์นะ แล้วก็ตีเป็นแบบ Full เอ โอ อี นั่นเองนะ แล้วก็มี passive ติดตัวเป็น Raise เอ ที เค นะ หรือว่าบวก damage ทุกการโจมตีนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวลองมา buff กันเลยแล้วกัน ปึ๊บ buff เมอร์ลิน แล้วก็ buff น้องไอ จ๊บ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 โอเค ก็พอ buff แล้วเนาะ damage ดันไปอยู่ที่สองล้านเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบแปดเนาะ ก็อย่างที่บอกไปนะว่า damage มันไม่ตายตัวนะ เออ แล้วก็ระยะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้านะ แล้วก็ เอส พี อยู่ที่เท่าเดิมนั่นเองนะ ก็นั่นแหละเนาะ ประมาณนี้ละกันนะสำหรับเจ้าลูฟี่นะ ส่วนตัวกูคิดว่ามันเป็นตัวที่เก่งเนาะ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปช่องกูมานานก็น่าจะรู้นะ กูเป็นคนหนึ่งที่อวยตัวละครที่ตี Full เอ โอ อี นะ ขนาดใน Demon Slayer กูก็อวยนะ ซึ่งลูฟี่มันตีเป็น Full เอ โอ อี นะ เพราะฉะนั้นกูอวยว่าตัวมันเก่งนะ มันอาจจะเก่งกว่าซิดคาเกโนะก็เป็นได้นะ มันติดแค่ว่ามันไม่มี skill กดนั่นนะ เออ เออ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้าลูฟี่นะ มีความคิดเห็นยังไงก็ลองบอกกันได้นะ เออ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าลูฟี่วาโนะเนาะ ก็ถามว่ารู้ว่ามันถูกไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ ก็เรียกเรียกไปงั้นแหละนะ เออ ก็นั่นแหละสำหรับร่างนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมนะ เมมมาบอกกันด้วยเนาะ เออ ก็คือกูก็ไม่รู้นะว่าในอนาคตเนี่ยร่างเกียร์ห้าเนี่ยมันจะ อีโวจากตัวนี้ไหม เพราะว่าตอนนี้เกมยังยังไม่มีร่างเกียร์สี่ Snake Man ใช่ไหม ก็คือร่างที่มันตัวดำๆอ่ะ <laughs> เออ เกียร์สี่อ่ะ คนก็น่าจะรู้แหละ เออ กูก็ไม่รู้ไงว่าเขาจะเอาเพิ่มมาตอนไหนนะ หรือว่าจะทำแบบใน All Star ป่ะ ที่เป็นล่าสุดอ่ะ คือที่มีเกียร์สี่ด้วยนะ ในร่าง เอ่อ หกดาวป่ะ กูก็ยังสุ่มไม่ได้นะ เออ ประมาณนั้นนะ ก็คือเอาแบบมันเป็นแอนิเมชันเฉยๆอะ ไม่ใช่ตัวแยกอะไรประมาณนั้นนะนะ เออ ก็นั่นแหละ ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าลูฟี่นะ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูเนซึโกะในคลิปหน้าละกันเนาะ ส่วนคลิปนี้ไม่รู้จะได้ลงกี่โมงนะ คือจะลงวันนี้เลยไหม หรือว่าได้ลงพรุ่งนี้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็แหละประมาณนี้ละกันเนาะ ก็ไปละ บาย.